สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ การงานถือว่าค่อนข้างราบรื่น ไม่ติดขัด ถ้าจะมีปัญหาก็อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ ไม่ได้ทำให้เราเครียดหรือเป็นทุกข์มากมายนัก สามารถทำงานด้วยความสบายใจ แล้วก็มีเพื่อนร่วมงานที่คอยช่วยเหลือกันดี ถ้าถามว่ามีโอกาสจะย้ายงานเปลี่ยนงานหรือไม่ ก็บอกเลยนะคะว่ามีโอกาสที่จะเปลี่ยนงานได้ และถ้าเปลี่ยนแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกสบายใจขึ้นมากกว่าเดิมค่ะ ส่วนเรื่องการเงินสถานการณ์ไม่ค่อยดีนัก อาจจะมีเรื่องของหนี้สิน เรื่องของการเงินขาดสภาพคล่อง ทำให้เรามีความทุกข์และเป็นกังวล ให้อดทนนะคะ ผ่านไปให้ได้ เมื่อได้จังหวะดวงชะตามีการปรับเปลี่ยน เดี๋ยวการเงินมันจะค่อยๆดีขึ้นเข้าสู่สภาวะปกตินะคะ ความรักสำหรับคนมีคู่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เหมือนฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่ค่อยมีเวลาให้ หรือเขาอาจจะไม่ค่อยสนใจเราเท่าที่ควร และให้ระวังการที่ไปจี้อะไรเขามากๆ เช่น อยู่ไหนทำอะไร กลับกี่โมง เพราะจะทำให้เขารู้สึกอึดอัด และเกิดปัญหาตามมาได้ค่ะ ความรักสำหรับคนโสด ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คนที่เรารักเขาก็ไม่รักเรา คนที่มาชอบเรา เราก็ไม่ชอบเขาเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีในการที่จะมีความรักนะคะ ในเรื่องของสุขภาพ ระวังเรื่องของการปวดเข่าปวดข้อ เส้นเอ็นต่างๆ หรือถ้าเป็นคุณผู้หญิง ก็ระวังในเรื่องของการปวดรอบเดือนนะคะ การทานอาหารไม่ตรงเวลาหรือพักผ่อนไม่เพียงพอก็ได้เช่นกันค่ะ โชคลาภยังคงไม่มีค่ะ แต่ถ้าคุณอยากลองเสี่ยง ก็แนะนำนะคะ ให้พึ่งพาในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เช่นการสวดมนต์ ไหว้พระนั่งสมาธิ บุญกุศลดังกล่าวจะหนุนนำให้คุณมีโชคมีลาภได้นะคะ